สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนวันนี้แอดมินจะอยู่กับเรื่องมหาศึกคนชนเทพตอนที่ ห้าสิบแปด ซึ่งเป็นตอนล่าสุดที่หลุดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย วันนี้จะมานั่งอ่านแล้วก็นั่งแปลจากต้นฉบับภาษาญี่ปุ่นให้ฟังกันว่าแบบเออแปลได้ประมาณไหนเพราะว่าที่แอดมินไปอ่านในเว็บแปลสปอยของต่างประเทศที่แบบเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเขาแปลมาแบบ เออคนละแบบกับที่แอดมินแปลได้เองเลยนะก็เลยไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเฮ้ย เราแปลผิดหรือว่าเขาแปลผิดวะอะไรอย่างงี้คือมันแบบมันห่างกันเยอะมากก็เลยเออโอเคเดี๋ยววันนี้แอดมินจะเอาไอ้ที่แอดมินแปลเนี่ยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่ามันเป็นประมาณไหนค่ะ อ่ะหลังจากที่เปิดตัวกันไปแบบมีเสียงเอ็กโคพอลืมปิดเอฟเฟกต์ก็มาเข้าตอนที่ ห้าสิบแปด กันเลยโดยที่ตอนนี้เนี่ยก็จะเริ่มต้นที่ฮาเดสค่อยๆโจมตีไล่ต้อนจินซีไปเรื่อยๆจินซีเนี่ยก็ยังพลิ้วมากเพราะว่าเขาก็ยังหลบได้ตลอดเลย ตัวของเขาเนี่ยพยายามที่จะสวนกลับไปด้วยท่าไม้ตายอันเดิมนะก็คือเป็นการเคาน์เตอร์ การโจมตีของเฮเดสแต่ว่าตัวของฮาเดสเนี่ยก็มีความแรงเยอะแล้วก็เร็วมากๆเพราะว่าเป็นเทพนะแล้วก็เป็นเทพระดับสูงของฝั่งกรีกด้วยทำให้แบบการที่จะสู้กับมนุษย์ธรรมดาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากเลยสำหรับเฮเดสจินซีเนี่ยจึงต้องพยายามหากลยุทธ์อื่นเพื่อโต้กลับเฮเดสไปให้ได้จินซีเองเนี่ยระหว่างที่หลบการโจมตีเขาก็คงคิดได้แล้วล่ะว่าถ้าสมมติโดนไล่ต้อนอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย เขาก็คงต้องหมดแรงแล้วก็แพ้ให้กับเฮเดสที่แบบไม่เหน็ดไม่เหนื่อยสักทีเป็นเทพที่แบบมีพละกำลังมากมายกว่าเขาเยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นการต่อสู้นี้ถ้ายืดเยื้อเกินไปคงไม่ดีกับมนุษย์อย่างเขาแน่นอน ตัวของจินซีเนี่ยจึงพยายาม หลบการโจมตีไปด้วยแล้วก็คิดแผนที่จะเผด็จศึกเฮเดสไปด้วยในขณะเดียวกันเฮเดสเนี่ยก็ไล่ต้อนจินซีด้วยการโจมตีให้เขาเข้ากรอบพร้อมกับรวบรวมพลังเพื่อหวดไปอย่างรุนแรงใส่ตัวจินซีตัวจินซีเนี่ยก็รับการโจมตีของเฮเดสไม่สามารถหลบพ้นได้ต่อไปพร้อมกับในตาที่เปลี่ยนแปลงไปของเขาตอนนี้ตาของเขาเนี่ยมีในตาที่เหมือนกับรูปดาวเลยตัวของจินซีเนี่ยก็สูดลมหายใจเข้าไปแล้วก็พ่นคล้ายกับกระสุนอากาศออกมาจากปาก กระสุนอากาศนั้นเข้าไปประทะตัวของเฮเดสแล้วอยู่ดีๆเฮเดสก็เกิดอ่อนแรงขึ้นมาซะอย่างนั้น และเมื่อเฮเดสเนี่ยเสียหลักแล้วก็หมดแรงไปดื้อๆจินซีเนี่ยจึงโจมตีสวนเขาด้วยท่าเชลริคีเทนโฮซึ่งเป็นการโจมตีที่เหวี่ยงเฮเดสไปจนกระเด็นเลยตัวของเฮเดสเนี่ยก็ทั้งงุนงงแล้วก็สงสัยว่าทำไมอยู่ดีๆเขาถึงหมดแรงแล้วก็สู้แรงมนุษย์ธรรมดาอย่างจินซีไม่ได้ซะอย่างนั้น ก็เรียกว่า แม้แต่เทพเจ้าเองเนี่ยก็มีสิ่งที่ไม่รู้เหมือนกัน ตัวของจินซีเนี่ยก็เข้าโจมตีเฮเดสอย่างต่อเนื่องแล้วก็จ้วเข้าใส่เฮเดสได้สำเร็จ แต่ในทางกลับกันก็เกิด damage ขึ้นที่ตัวของจินซีด้วยอย่างปริศนา แล้วตำแหน่งที่จินซีเนี่ยบาดเจ็บก็เป็นตำแหน่งเดียวกับที่เขาโจมตีตัวของเฮเดสเองด้วย หรือว่ามันจะเกี่ยวข้องกับลมหายใจที่เขาพ่นใส่เฮเดสหรือเปล่า ตัวเขาพยายามสะกดกั้นความเจ็บเอาไว้แล้วก็เข้าโจมตีเฮเดสอีกรอบหนึ่ง เฮเดสมั่นใจมากเลยว่าตัวของเขาจะสามารถรับการโจมตีของจินซีได้ เพราะว่าพละกำลังและความเร็วของเขาเนี่ยไม่ได้ด้อยกว่าจินซีเลย แต่ตัวของเขากลับโดนจินซีโจมตีได้โดยง่าย เพราะว่าจินซีเนี่ยพ่นลมหายใจใส่เขาแล้วทำให้เขาหมดแรงอีกครั้งหนึ่ง เฮเดสเริ่มสังเกตเห็นแล้วว่ากระสุนลมหายใจที่จินซีเป่าใส่เขาเนี่ย มันทำให้ร่างกายของเขาแปรปรวนและทำให้เขาควบคุมร่างกายได้ยากลำบากขึ้น แต่ถึงเขาจะรู้ตัวแล้ว เขาก็โดนจินซีเนี่ยโจมตีเข้าที่ท้องอย่างจัง ท่าไม้ตายที่จินซีใช้โจมตีฮาเดสมีชื่อท่าว่าทักซังริวโซ ซึ่งเป็นท่าที่เหมือนกับกรงเล็บของมังกรที่จิกทะลวงท้องของเฮเดส เป็นแผลใหญ่เลย ก็เรียกว่าเป็นแผลฉกรรจ์ตั้งแต่เปิดศึกมาของเฮเดสเลยทีเดียว ทางด้านที่นั่งคนดูของฝั่งทวยเทพกรีกเนี่ยทั้งอาเรสแล้วก็เฮอร์เมสเนี่ยก็ตะลึงตึงๆเลยทีเดียว เพราะว่าเฮเดสที่เป็นเทพระดับสูงของกรีกเนี่ยโดนเล่นงานง่ายๆ แถมยังโดนมุกเก่าถึงสองรอบอีกต่างหาก หลังจากที่โดนมุกเดิมไปสองทีเนี่ยตัวของเฮเดสก็จับต้นชนปลายเริ่มถูกแล้ว เขาถามขึ้นมาว่าอิกิคะหรือว่า ตัวคันจิอิคิที่แปลว่าลมหายใจนั่นเอง ซึ่ง จินซีเนี่ยก็พูดเสริมแบบเหมือนกับเฉลยท่าไม้ตายของเขาไปอีกว่า นอกจากลมหายใจแล้วเนี่ยในตาของเขาที่เป็นรูปดาวเนี่ยมันก็คือเป็น ในตาที่สามารถมองจุดที่เปรียบเสมือนดวงดาวในร่างกายของคู่ต่อสู้ได้ ซึ่งเขาเรียกว่าโฮชิกะนะโฮชิที่แปลว่าดวงดาวแบบตรงๆเลยเนี่ยแหละ เหมือนกับว่า ในตาของเขาเนี่ยสามารถมองจุดที่เป็นจุดสำคัญของร่างกายคู่ต่อสู้ได้ว่าตรงไหนที่เป็นจุดที่ไหลเวียนพลังงานบ้าง และโคจิโร่ซาซากิเนี่ยก็มาอธิบายเพิ่มเติมให้ถึงเกี่ยวกับ trick ของ จินซีว่าตัวของจินซีเนี่ย สามารถกระโดดขึ้นมาเก่งทัดเทียมเทพได้เพราะว่า trick ที่เขาใช้เนี่ยเขาเรียกว่าการไหลเวียนของคิสิ่งที่เรียกว่าคินะคะซึ่งคิตัวนี้เนี่ยแอดมินไปแปลคันจิมามันแปลว่าแบบอากาศอะซึ่งนั่นหมายถึงไอ้กระสุนอากาศที่ออกจากปากของจินซีเนี่ยมันไปปะทะเข้ากับจุดที่เขาเรียกว่าดวงดาวทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดอาการแปรปรวนชั่วขณะหนึ่งแล้วทำให้จินซีเนี่ยสามารถตอบโต้เฮเดสได้ในช่วงที่เขาเนี่ยสูญเสียความสมดุลไปนั่นเองแล้วเขายังอธิบายเพิ่มเติมด้วยอีกว่า การไหลเวียนพลังงานเนี่ย ในร่างกายคนมันจะมีเหมือนจุดสำคัญที่ช่วยทำให้พลังงานมันไหลเวียนได้สะดวก ก็เหมือนกับพลังกายพลังการต่อสู้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วถ้าทำให้จุดนั้นมันหายไปหรือว่าสลายไปหรือทำลายจุดจุดนั้นไปเนี่ย มันก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยไม่สามารถไหลเวียนพลังงานได้แบบสะดวกนัก จึงทำให้เป็นที่มาของการหมดแรงไปดื้อๆของเฮเดสนั่นเอง ถ้าให้เทียบเนี่ยก็คงคล้ายๆกับเรื่องนารูโตะนะที่แบบตระกูลฮิวงะเขาสามารถมองจุดจักระแล้วก็สามารถจี้ให้แบบจุดนั้นมันไม่ทำงานแล้วก็ทำให้การไหลเวียนจักระมันปั่นป่วนจนถึงขั้นใช้คาถาไม่ได้ว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นนะเหมือนกัน หลังจากที่อธิบายท่าไม้ตายของจินซีกันเสร็จแล้วเนี่ยจินซีก็เปลี่ยนรูปแบบท่าไม้ตายเป็นท่าไม้ตายที่ชื่อว่า ฮาริวคิชิยุโดชิกิ ซึ่งท่าไม้ตายนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นท่าที่มีไว้เพื่อรักษาเลย เพราะว่าหลังจากที่เขาประสานท่านี้ปุ๊บ เขาเอามือไปอังไว้ที่บาดแผล เหมือนกับมันมีลมที่แบบช่วยรักษาบาดแผลให้กับตัวของจินซีได้ ซึ่งถ้าจินซีเนี่ยมีทั้งฮิลมีทั้งเคาน์เตอร์ มีทั้งโจมตี ได้ผลต่อเทพระดับสูงขนาดนี้เนี่ยก็นับว่าเขาเป็นตัวละครที่โกงมากๆอีกตัวหนึ่งเลยแหละ แล้วก่อนที่จะจบตอนนี้ไปเนี่ยจินซีก็หัวเราะใส่เฮเดสซะหนึ่งทีแบบฮ่าฮ่าอิไตคือแบบเจ็บจังเลย แต่ดูหน้าตาของเขาเนี่ยเหมือนไม่เจ็บจริงเลยนะ เขาทำหน้าตาแบบมีความแบบ วอนมาก มีความแบบกวนๆ แล้วก็ดูไม่สะทกสะท้านใดๆเลย เรียกว่าแหม หรือว่าคู่นี้เนี่ยจะเป็นอีกคู่หนึ่งที่เทพจะต้องพ่ายแพ้หรือเปล่า เพราะถ้าพ่ายแพ้นี่เทพกรีกนี่ไม่รู้จะเอาหน้าไปมุดไว้ที่ไหนเลยนะ แพ้รัวมากชนะแค่สุดองค์เดียวเอง แต่ตำนานจีนเนี่ยก็เสียลิโป้ไปแล้วหนึ่ง จะเสีย ทั้งสองคนนี่ก็คงจะยากเหมือนกัน เป็นคู่ที่น่าลุ้นมากเลย ศักดิ์ศรีระหว่างตำนานกรีกและตำนานจีนเนี่ย ใครจะอยู่ยงคงกระพันกว่ากัน ก็ต้องโปรดติดตามตอนต่อไปแล้วก็มาลุ้นกันว่านักเขียนนี่จะให้เกียรติตำนานไหนมากกว่ากัน สำหรับเพื่อนๆที่สงสัยอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาเม้าท์มอยกันในข้างล่างนี้เลยนะ ส่วนวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า